เมื่อวานพี่แป้งได้สอนน้องๆรับชุดสายลับสองชุดฟรีไปแล้ว และวันนี้เขามาใหม่ชุดหนึ่งค่ะ รวมเป็นสามชุด และชุดลาวาอันนี้นะคะน้องๆแจกเพียง ห้าพัน ชิ้นเท่านั้น ใครที่ยังไม่เคยได้สักชุดเลยดูคลิปนี้ได้เลยพี่แป้งรวมไว้ให้แล้ว เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อน้องเข้ามาแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่เคยเล่นดูตามนี้ได้เลย ซึ่งชุดสีแดงเนี่ยน้องๆจะต้องใช้ point ทั้งหมด สองหมื่น point และตัวเองจะต้องเลเวล ยี่สิบ นะคะ ซึ่งชุดดำเนี่ยน้องๆจะต้องใช้ point ทั้งหมด สามพันห้าร้อย และชุดสีฟ้าใช้ point หมื่น และเลเวล สิบ ค่ะ ซึ่งวิธีการรับมันเหมือนกันเลยทั้งสามชุดต่างกันแค่ตรง point เท่านั้น ใครที่ยังไม่เคยได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ พี่แป้งจะสอนในคลิปนี้ และก็ทำเหมือนเดิมวนไปจนกว่า point จะขึ้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ
จากนั้นให้น้องเดินมาตรงกลางแล้วกดตรงกลางที่เป็นรูปนาฬิกาทรายนะคะ แล้วเราจะลงไปข้างล่างกัน เรานะคะจะไปทำ quest กันค่ะอ่ะรอเวลาแป๊บหนึ่งและของสี่อย่างนี้จำเป็นที่จะต้องเก็บนะคะน้องๆเพื่อเราจะได้ point นั่นเอง เดินตามพี่แป้งออกมาได้เลยค่ะ เราจะเดินตรงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นให้น้องกระโดดแล้วน้องๆก็เลี้ยวขวามาเลยนะคะ ขวาเด้ออาจกระโดดมานะคะน้องๆนี่พอเรากระโดดมาเนี่ยเราจะเดินตรงมาในห้องมันจะมีทั้งหมดสี่เสาน้องๆเก็บเสาแรกตามพี่แป้งก่อนนะคะมันจะเป็นการกระโดดง่ายๆนะคะนี่พอเราเก็บกุญแจเราต้องมีกุญแจทุกอันเพื่อทำการเปิดประตูไปจุดสุดท้ายนะคะอย่าลืมเก็บอีสีดำๆที่พี่ให้เก็บด้วยนะคะเราจะได้ point มาเพิ่มมากขึ้นมันจะได้ทีละหนึ่งร้อย point นะคะอันนี้เรามาเสาต้นที่สองนะคะแนะนำว่าอย่าเก็บทีละดอกนะคะน้องๆเก็บทุกดอกทีเดียวเลยนะคะประตูมันเชื่อมกันหมดนะคะจากนั้นนะคะมาตรงนี้นะคะเก็บอันสุดท้ายได้เลยน้องๆจะเห็นว่าประตูทุกอย่างปลดล็อกแล้วเดินตามพี่แป้งมาค่ะเรามาห้องนี้ก่อนก็ได้นะคะนี่เราเดินมาตรงนี้แล้วตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะเราก็ไม่ต้องเก็บไอ้สีเหลืองๆก็ได้นะบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เพราะพี่ก็ไม่ได้ใช้นะเก็บไปงั้นอ่ะกระโดดลงมาข้างล่างตามพี่นะคะแล้วก็โดดซอกแซกไปนะคะเราจะออกไปนะคะเพราะว่าห้องนี้นะคะน้องๆมันไม่มีประตูเชื่อมนะคะอ่ะอย่าลืมมาเก็บสีดำตรงนี้ก่อนออกด้วยเด้ออ่ะเราไปห้องอื่นกันต่อนะคะน้องๆนี่เรามานี่ห้องนี้จะง่ายหน่อยนะคะเราต้องเก็บกุญแจสีแดงอ่ะมาเก็บสีเหลืองด้วยละกันอ่ะนี่อ่ะกุญแจสีแดงอยู่ตรงกลางนะคะเห็นไหมว่าประตูเชื่อมสองประตูเราเข้าประตูไหนก็ได้ค่ะน้องๆจากนั้นนะคะนี่ตรงนี้นะคะระหว่างทางมันจะมีกุญแจซึ่งพี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันมีทุกคนไหมเพราะก่อนหน้านี้ที่พี่แป้งเล่นเนี่ยมันไม่มีแต่ครั้งนี้มันมีห้องเลเซอร์เนี่ยเดี๋ยวน้องๆจะต้องเข้าไปในห้องลับนะคะนี่เดี๋ยวเดินตามพี่แป้งมาได้เลยจะเห็นว่ามีประตูสีแดงอยู่นะคะเราต้องเอากุญแจในห้องนี้นั่นเองซึ่งในห้องนี้มันจะเป็นห้องแบบเออต้องกระโดดนิดนึงนะคะจำไว้นะคะน้องๆห้องเลเซอร์คือห้องศูนย์กลางนะคะที่รวมการที่แบบเราจะไปจุดสุดท้ายด้วยแล้วก็เป็นห้องกลางที่เราจะต้องมีทุกกุญแจนะคะซึ่งห้องนี้จำไว้ให้ดีที่พี่แป้งตายเมื่อกี้ห้องสุดท้ายแล้วนะคะมันคือห้องสุดท้ายแต่จะพาไปห้องอื่นเพื่อเก็บของก่อนนะคะไม่จำเป็นต้องเดินตามพี่แป้งนะคะเดินห้องไหนก็ทะลุเหมือนกันนะคะน้องๆแค่ guideline ให้ดูว่ามันมีของตรงไหนบ้างนะคะดูตามพี่แป้งได้เลยนะคะแล้วก็จะ guideline ว่าเออตรงไหนมันมีกุญแจควรขึ้นยังไงอะไรนะคะมันอยู่ข้างบนนะคะกุญแจเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนะคะซอกแซกนิดนึงขออภัยด้วยนะคะอย่าลืมเก็บกระจกดำเอา point ด้วยนะคะอ่ะกุญแจเหลืองอยู่ข้างบนนี่นั่นเองเราก็เปิดประตูไปเห็นไหมเรากลับมาห้องเลเซอร์อีกแล้วนะคะทุกคนอ่ะเราก็ห ประตูนะคะที่จะต้องไปนะคะจุดสุดท้ายนะคะน้องๆแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูประตูอื่นก่อนนะคะบอกบอกเลยห้องมันเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนซึ่งพี่แป้ง get แล้วว่าอ๋อ มันจะมีอยู่ห้องหนึ่งนะคะน้องๆที่แบบเรายังไม่ได้เปิดนะคะเดี๋ยวพาไปดูฮึบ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 นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่แป้งขอเช็คก่อนนะคะว่ามันอยู่ห้องไหนนะคะอ๋ออยู่ห้องนี้นะคะไปไปไปอ่ะห้องนี้เรามาเก็บกระจกด้วยนะคะมันจะอยู่ห้องแรกไอ้ต้นสีเสาค่ะน้องๆห้องไหนเรายังไม่ได้เปิดประตูให้เข้าห้องนั้นง่ายๆนะคะกุญแจอยู่ข้างบนสีเหลืองปีนไปเรื่อยๆนะคะน้องๆนี่และไอ้สีดำๆจะอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ทะลุประตูไปนะคะสุดท้ายมันก็กลับไปห้องเลเซอร์เหมือนเดิมเว้ยทุกคนอ่ะเราเดี๋ยวเราไปด่านสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะน้องๆเดี๋ยวหลบก่อนเลเซอร์แม่งพาตายจำไว้นะคะก่อนห้องสุดท้ายเนี่ยมองไปเหมือนประตูจะตันแต่ไม่ตันนะคะน้องๆเลี้ยวขวาได้อ่ะเนี่ยคือด่านสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งหากเราเก็บกระจกไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ได้ point ทีละพันสองพันอยู่แล้วซึ่งก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาให้มันรับง่ายๆแบบเนี้ยก่อนหน้านี้มันรับง่ายกว่านี้อีกค่ะน้องๆนี่ว่าง่ายแล้วก่อนหน้านี้ที่พี่แป้งเล่นไปสิบห้ารอบอ่ะง่ายกว่านี้นะคะเมื่อทำมาแล้วเราได้ point มาแล้วเนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสะสม point ไปเวลสิบนะคะ หนึ่งหมื่น หรือ สามพันห้าร้อย รับของนั่นเอง